นี่นะดูแม่คุยกับเขานะคะ วันนี้แม่มุ้ยจูงเขาเดินออกกำลังกายตามปกติ แต่วันนี้เฮียชาเลียพื้น เห็นไหม ถือว่าได้กินใบหูวัวใช่ไหมถึงเลียพื้น ปกติเขาไม่ค่อยเลียนะ แต่วันนี้เลียพื้น เนี่ยเห็นไหมพูดไม่หยุดเลยเห็นไหมเขารู้ว่าเขาผิดนะคะ พอเขาเลียพื้นเสร็จปุ๊บแม่มุ้ยออกเข้าบ้านทันที เพื่อให้เขารู้ว่าถ้าเขาเลียพื้นแล้วเขาจะต้องเข้าบ้าน อันนี้คือหงุดหงิดนะ อันนี้คือหงุดหงิดนะคะ เพราะว่าได้เดินไม่เต็มที่ได้เดินไปสี่สิบนาทีเอง ปกติแม่มุ้ยเอาเดินหนึ่งชั่วโมง เนี่ยพูดไม่หยุดเลยเห็นไหมว่าชาเลียพื้นทำไม เลียพื้นทำไม มันสกปรกลูก ไม่ มันสกปรกไม่ต้องเถียงแม่ เลียพื้นทำไม มันสกปรก ฮะ แล้วถ้าชาเป็นไรอ่ะ ท้องเสียขึ้นมา แล้วเลียพื้นสกปรก หืม เลียพื้นมันสกปรกนะ ดูหน้า เข้าบ้านเร็วเลยเห็นไหม เข้าบ้านเร็วเลยเห็นไหม อืม ก็เข้าบ้านเร็วเลยเห็นไหม ดีไหมล่ะ เข้าบ้านเร็วดีไหมล่ะ ไม่ดีสิ ไม่ดีสิ หืม หันมา เวลาแม่พูดอย่าหันหน้าหนี หันมา ยัง รักแม่ไหม เดี๋ยวโดน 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 เดี๋ยวแม่ไม่รักนะ บอกแม่ไม่รักตาเปลี่ยนเลย เดี๋ยวแม่ไม่รักนะ หืม ไม่เอาลูก ไม่เลียพื้น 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 พื้นเลียไม่ได้ พื้นสกปรก พื้นสกปรก เดี๋ยวชาท้องเสียนะ รู้ไหม พื้นมีเชื้อโรคอ่ะลูก พื้นสกปรกด้วย ไม่เลียพื้นจีแม่บอกกี่ครั้งแล้วอ่ะ ดู ขอโทษ ขอโทษนะคะ อันนี้คือขอโทษเป็นปกตินะ อ่า รู้ รู้ ไม่เลียแล้วนะ ไม่เอาแล้วนะ ให้มือสัญญาขอโทษ อ่า อุ้ยฟันขาวขึ้นเยอะเลยแม่ เออ รู้แล้ว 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 ขอโทษ ไม่เลียแล้วนะ แม่รักเหมือนเดิม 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 ไม่เลียแล้ว พรุ่งนี้แก้ตัว พรุ่งนี้แก้ตัว พรุ่งนี้เดินหนึ่งชั่วโมงเหมือนเดิม พรุ่งนี้เดินหนึ่งชั่วโมงเหมือนเดิม เดินหนึ่งชั่วโมงเหมือนเดิม โอเค แล้วห้ามดื้อนะ รู้ยัง รู้ไหม เออ ห้ามลื่น ห้ามดื้อนะ ดูดูจะรู้จะสัญญา สัญญาบ่อยเหลือเกิน เดี๋ยวแม่แม่ก็กลัวกันดิ <laughs> โอเค สัญญา โอเค สัญญา อ่า สัญญา สัญญากับแม่แล้ว อันนี้คือเขาสัญญากับแม่แล้วนะคะ โอเค สัญญากันแล้ว พรุ่งนี้ชาจะไม่ดื้อแล้วครับ อ่า พักผ่อนตามอัธยาศัยลูก คุยกันแล้วเรียบร้อย Good boy หน้าดูหน้า <laughs> หมาเอ้ย